ดาวอาทิตย์เป็นดาวโคจรรายเดือนนะคะสำหรับชาวกรกฎเป็นดาวตัวแทนเรื่องเงินนะในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงย้ายภพเรือนนะคะเมื่อเขาย้ายกำลังทางดวงดาวก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยจากเดิมที่ไม่ค่อยดีนะกับเรื่องเงิน หลังวันที่ 17 ไปเป็นอย่างไรไปอัปเดตกันได้ หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามไว้นะคะดาวอาทิตย์ของชาวกรกฎนะคะเป็นดาวที่โคจรสม่ำเสมอเสถียรนะคะโดยในแต่ละภพเรือนก็จะอยู่ประมาณ 1 เดือนนะคะในรอบนี้ก็เริ่ม 17 พฤศจิกายนโคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ เป็นภพเรือนความหมายหลายอย่างสำหรับในเรื่องแรกนะคะการเงินก็เข้าสู่ความหมายของเรื่องการลงทุนและความเสี่ยงที่มากขึ้นนะเนื่องจากดาวการเงินนะคะก็จะเข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการประมูลแย่งชิงแข่งขันการต่อยอด หรือว่าเรื่องของการเก็งกำไรเชิงการเงินนะเนื่องจากภพเรือนนี้ก็มีความหมายเหล่านี้ได้นะคะชาวกรกฎนะคะอาจจะเปลี่ยนเรื่องราวเชิงการเงินนะช่วงนี้ได้นะเช่นไปสนใจเรื่องของการหาช่องทางใหม่ๆเชิงการเงินนะคะสนใจเรื่องการลงทุนระยะสั้นนะลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องหุ้นนะคะเรื่องคริปโตเรื่องอสังหาเรื่องทองนะหรือแม้แต่สิ่งที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนานะเนื่องจากภพเรือนนี้มีความหมายเชิงบวกหลายอย่างนะคะเป็นจุดของการเริ่มต้นการก่อกำเนิดสิ่งใหม่นะไม่ว่าจะเป็นไอเดียความคิดการงานโปรเจกต์นะจะมีพลังบางอย่างที่ทำให้ชาวกรกฎลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆในระยะนี้เนื่องจากดาวอาทิตย์มีกำลังเป็นปกตินะคะดาวอาทิตย์นะคะจะอยู่ตรงกันข้ามกับดาวมฤตยูด้วยนะรอบนี้จึงทำให้บรรยากาศทางการเงินของชาวกรกฎมีลักษณะแปลกไปนะเช่นมาไวไปไวนะคะสัมพันธ์กับเรื่องเทคโนโลยีมากขึ้นนอกจากนี้อาจจะหมายถึงการใช้เงินเพื่อบุตรหลานบริวารนะคะภาระส่งเสียเลี้ยงดูเพราะว่าภพเรือนปุตตะก็คือภาระอุปการะการผูกพันเชิงทางใจนะชาวกรกฎก็อาจจะใช้เงินจำนวนมากไปกับการสนับสนุนทางความสามารถพิเศษของบุตรหลานนะคะจ่ายค่าเรียนนะหรือแม้แต่การ สัมพันธ์กับธุรกิจต่างๆของบุตรหลานไปช่วยเขาลงทุนนะหรือว่าใช้จ่ายเงินกับเรื่องของคนต่างวัยในระยะนี้ได้นอกจากนี้นะคะมันเป็นความหมายในรูปแบบของการลงทุนระยะนี้ก็เป็นได้ที่มักจะจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะหวังผลในอนาคตดังนั้นมันจะเป็นกิจกรรมหลายแบบนะคะที่ทำให้ชาวกรกฎเนี่ยมักจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของความหวังนะคะเรื่องสิ่งที่จะเก็บเกี่ยวในอนาคตต่อไปนะคะเป็นระยะที่การเงินสภาพคล่องดีขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมากำลังทางดวงดาวไม่ค่อยดีนะในจุดนี้ก็เป็นปกติในภพเรือนปุตตะนะคะดังนั้นการเงินก็จะดีขึ้นนะมีกระแสเงินไหลเข้านะคะจากเดิมที่ทำอะไรไม่ค่อยงอกเงยนะเรียกว่ากำลังทางดวงดาวที่ผ่านมาทำให้รายจ่ายมากนะคะโดยเฉพาะไปเสียเรื่องครัวเรือนครอบครัวภาระเยอะ ในวันที่ 17 ไปนะก็เงินทองดีขึ้นแต่ก็จะมีความแปลกไปเนื่องจากสัมพันธ์กับดาวมฤตยูคือมาไวไปไวนะคะสภาพคล่องสูงขึ้นแต่เงินเข้ามาแล้วก็มีเหตุออกไปอย่างรวดเร็วเพราะไปลงทุนต่อนะหรือมีความหวังเกิดขึ้น สภาพการเงินจึงไม่ค่อยนิ่งนะแต่มีโอกาสงอกเงยอย่างก้าวกระโดดหากเราใช้สติปัญญาใช้ความสามารถและประสบการณ์สำหรับข้อต่อมานะคะดาวหลายดวงในระยะนี้ก็จะไปรวมกันอยู่ในภพปุตตะด้วยนะทำให้ชาวกรกฎอาจจะมีการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนรูปแบบการงานนะคะมีช่องทางหากินใหม่ๆมีเรื่องราวดาวศุกร์นะคะที่เขาจะไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่จะโคจรย้ายในช่วงท้ายเดือนนะทำให้เกิดพลังสมบูรณ์ขึ้นนะในเชิงโชคดีของชาวกรกฎนะคะเช่นนะไปเจอจังหวะการลงทุนที่ดีนะคะเป็นการลงทุนที่เรารู้สึกว่าใช่เลยนะตรงกับอารมณ์ความรู้สึกที่อยากได้นะคะมีการเงินที่ได้มาแบบง่ายดายกว่าที่ผ่านมานะบางอย่างเนี่ยได้มาแบบงงๆหรือมีตัวสนับสนุนผลักดันให้ชาวกรกฎมีโชคมีดวงกับเรื่องการแข่งขันนะคะทำให้ระยะนี้ชาวกรกฎถือว่าเงินทองเพิ่มพูนนะเป็นกอบเป็นกำดีขึ้นชีวิตมีความขยันขันแข็งนะคะเนื่องจากไปเจอสิ่งที่ชอบที่อยากทำนะหรือมีกำลังใจในการทำแล้วมันยิ่งได้นะทำให้ชาวกรกฎระยะนี้ก็มีเรื่องราว กำลังแรงใจแรงกายดีขึ้นนะคะเกิดความขยันขันแข็งมีความภาคเพียรนะหรือแม้แต่การทำบางอย่างอย่างสม่ำเสมอก่อเกิดผลงานเป็นรูปธรรมนะคะอย่างไรก็ตามการก่อเกิดคู่ศัตรูด้วยในภพเรือนปุตตะก็ทำให้ชาวกรกฎก็มักจะใช้จ่ายเงินต่อเนื่องอย่างที่บอกได้มาก็มักจะมีเหตุใช้ออกไปนะคะแต่ก็เป็นเรื่องการต่อยอดนะคะสร้างสรรค์ลงทุนบุตรหลานบริวารซึ่งก็นำมา สู่ความเจริญนอกจากนี้เก็บเงินไว้ไม่ค่อยอยู่เนื่องจากมักจะมีเหตุลงทุนการงานอยู่สม่ำเสมอนะคะความหมายหนึ่งก็คือเรื่องสัตว์เลี้ยงได้ชาวกรกฎอาจจะมีเรื่องราวภารกิจนะคะอยู่ใกล้ชิดสิ่งที่รักที่ชอบนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงบุคคลแต่ก็จะใช้จ่ายในเชิงการส่งเสียเลี้ยงดูเยอะด้วยสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแทนทั้งเรื่องยศศักดิ์ตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงเครดิตต่างๆชาวกรกฎก็มีแนวโน้มมีการเปลี่ยนแปลงเช่นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะโชคลาภก้อนใหญ่มาจากการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะหรือบางทีก็คาดไม่ถึงอยู่ๆนะคะได้รับมอบหมายบทบาทการเป็นผู้นำนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเชิงส่วนตัวก็ได้หรือระยะนี้ก็มีเหตุถูกเชิญไปงานที่มีหน้ามีตานะคะเข้าสู่แวดวงสังคมที่เราโดดเด่นเป็นจังหวะดีๆของชาวกรกฎเชิงตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะนอกจากนี้เป็นช่วงที่เครดิตอาจจะดีขึ้นมานะได้รับวงเงินนะคะหรือไปแข่งขันอะไรต่างๆใดๆก็อาจจะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จหรือได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้รับการคัดเลือกนะจากเรื่องราวความสามารถต่างๆที่โดดเด่นเช่นกันสำหรับข้อต่อมานะคะชาวกรกฎมีดาวพฤหัสที่โดดเด่นระยะนี้ก็จะมีการโคจรถอยหลังนะคะแต่ก็สัมพันธ์กับดาวมฤตยูที่ไป เล็งภพเรือนการเงินด้วยดังนั้นการเงินการทองบางท่านได้มาจากการใช้ความรู้นะคะชีวิตเกี่ยวข้องกับแวดวงการศึกษาก็ได้หรือแม้แต่การทำงานที่สัมพันธ์กับหน่วยงานองค์กรความน่าเชื่อถือระยะนี้ก็ทำให้ชาวกรกฎได้เงินแปลกๆมานะคะเป็นช่วงที่เราจะมีทั้งการฝึกฝนนะคะภาระปัญหาหรือว่าการเอาชนะบางอย่างเพราะว่าดาวพฤหัสของชาวกรกฎเป็นทั้งความหมายอริและสุภะนะก็คือชีวิตมีเป้าหมายนะทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะให้ได้มานะคะไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันนะคะทำอะไรก็มักคู่แข่งเยอะการงานต่างๆของชาวกรกฎก็ต้องใช้สติปัญญาเอาตัวรอดซึ่งถือว่าทำให้ชาวกรกฎเนี่ยหาเงินได้จากเรื่องของสติปัญญาไอเดียความคิดนะบางทีแก้ไขปัญหาที่เข้ามาผ่านพ้นได้ก็ทำให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะเรียกว่าอย่าไปกลัวปัญหาเพราะถ้ากลัวก็จะไม่มีความก้าวหน้าเพราะเขาเป็นดาวเดียวกันสำหรับในข้อต่อมานะคะชาวกรกฎมีดาวพระเกตและดาวมฤตยูสัมพันธ์ด้วยในระยะนี้นะก็คือดาวพระเกตไปอยู่ในภพกัมมะนะคะดาวมฤตยูอยู่ในภพลาภะนะดังนั้นโชคลาภก็จะแปลกๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภไม่คาดฝันนะคะมาฉับพลันรวดเร็วนะไม่ตั้งตัวและมันสำคัญโดยเฉพาะเทคโนโลยีนะคะนวัตกรรมการตัดสินใจที่กล้าหาญในเชิงการลงทุนเรียกว่ามีความเด็ดเดี่ยวในจุดที่เรามีข้อมูลและสิ่งที่ประเมินครั้งมันลงตัวพอดีทำให้ชาวกรกฎเนี่ยหาเงินได้จากเรื่องเหล่านี้นะคะเป็นจังหวะที่ความสำเร็จจากงานที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าดาวพระเกตไปกระตุ้นให้งานแปลกๆเกิดขึ้นเช่นมีความสามารถพิเศษบางอย่างนะคะ มีการวิจัยนะเกี่ยวข้องกับงานที่ปรึกษาและที่สำคัญบางทีมันก็หมายถึงในแวดวงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นไอเดียความคิดจินตนาการศาสนาความเชื่อนอกจากนี้นะคะใช้สัญชาตญาณความรู้ลึกซึ้งหาเงินได้สำหรับชาวกรกฎระยะนี้โดดเด่นมีรายได้สูงจากความสามารถพิเศษไม่เหมือนใครนะจุดนี้ก็ทำให้ชาวกรกฎโดดเด่นแล้วก็หาเงินได้คล่องตัวในระยะนี้ด้วยนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระวังจากความผันผวนของดาวมฤตยูระยะนี้นะคะก็คือชาวกรกฎต้องระวังเรื่องการเงินเหมือนกันเพราะว่าไปอยู่ในแวดวงขึ้นขึ้นลงลงผันผวนสูงนะคะไม่แน่นอนนะบางทีอยากได้เงินนะคะก็ไม่ได้แต่บางทีเผลอๆหรือว่าไม่ตั้งใจก็กลับได้มาซะงั้นเรียกว่าเป็นความไม่สม่ำเสมอไม่แน่นอนกับเรื่องลาภผลนะคะเป็นจังหวะที่การลงทุนมีความกล้าได้กล้าเสียบ้าบิ่นเพราะว่าดาวอังคารไปสัมพันธ์ด้วยนะก็คือกล้าหาญเป็นพิเศษนะคะอยากได้เยอะก็กล้าลงเยอะนะระยะนี้ก็ระวังมันพลิกกลับด้วยนะคะเป็นระยะที่เกิดความเครียดความกดดันนะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยทำให้เราสนใจเรื่องหน้าตาเกียรติยศศักดิ์ศรีนะคะบางทีก็ไปเข้าสังคมที่มันต้องใช้ ความน่าเชื่อถือนะหรือว่ากังวลเรื่องภาพลักษณ์ของเราในสังคมนะหรือชาวกรกฎนะคะมีดาวพฤหัสที่ทับลัคนาเป็นเจ้าเรือนอริก็คือคู่แข่งศัตรูก็มากนะในเชิงการงานนั้นก็อาจก่อเกิดสภาวะความเครียดในระยะนี้ได้เป็นจังหวะที่เรื่องความตึงเครียดในบ้านและสมดุลชีวิตก็เกิดขึ้นนะเพราะว่าแบกรับภาระสม่ำเสมอนะคะการที่เรามีภาระอุปการะใช้เงินอยู่ประจำบางทีก็ทำให้เราตึงเครียดกับเรื่องต่างๆนะบางครั้งก็หมายถึงการมักมีจิตใจภาวะพะวงนะคะกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องของสิ่งที่เราเป็นห่วงนะบางทีก็เป็นบุตรหลานสัตว์เลี้ยงโปรเจกต์โครงการนะทำให้จิตใจไม่ค่อยว่างนะคะดาวอาทิตย์นะคะจะอยู่โคจรในภพเรือนนี้ไป1เดือนนะคะถึงวันที่16 ธันวาคมนะหลังจากนั้นก็จะโคจรย้ายภพเรือนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นอิทธิพลของดาวการเงินที่โคจรมาสัมพันธ์กับดาวมฤตยูแปลกๆในระยะนี้ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกรกฎกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ